คิดถึงประคองน้องอยู่ตาคลี คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนา คิดถึงหลานสาวย่าโมที่เมืองโคราชหัวใจจะขาดร้อนร้อน คิดถึงพยงที่อยู่ระยอง คิดถึงสายทองที่ยโสธร คิดถึงนงลักสุภักระพี่ ไม่มีวันผ่อน จะหลับจะนอนทอดทอนเนอหรือไทย ตุ้มแตนบุญตา สุดาวันดีวันนาชวีอาริสาราย ถึงเจ้า จะลืมพี่ไม่เป็นไร ขอบัตรเชิญใบหากใครวิวา คิดถึงอัมพรที่อยู่สุพรรณ คิดถึงบุลันที่เมืองยะลา คิดถึงแน่งน้อยกลอยใจ วิไลคำลาพี่อยากไปหา ค่ารถไม่มี ตุ้มแตนบุญตา สุดาวันดี วันนาชวีอาริสาราย ถึงเจ้า จะลืมพี่ไม่เป็นไร ขอบัตรเชิญใบหากใครวิวา คิดถึงอัมพรที่อยู่สุพรรณ คิดถึงบุลันที่เมืองยะลา คิดถึงแน่งน้อยกลอยใจ วิไลคำลาพี่อยากไปหา ค่ารถไม่มี ขอบคุณครับ
ต๊อกแต๊กหมายเลขสิบครับ
เพลงนี้จริงๆต้องอันนี้เพลงของพี่ก๊อต
ครับผมครับ
มันไม่ค่อยได้ฟังนะฮะ
ใช่
อาจารย์ยีนเชิญครับ
โอ้นายแน่มากต๊อกแต๊ก ขอบคุณที่สร้างความสุขนะครับในการ ประกวดจุดแข็ง ของต๊อกแต๊กก็คือ แตกต่างอย่างชัดเจนในเรื่องของตัวเพลงสไตล์การร้องภาพ Presentation ที่เราได้เห็น ที่โชว์ออกมาเนี่ยก็ นั่นคือจุดแข็งนะครับเรื่องเสียงร้องก็ถือว่าวันนี้ก็สมกับตัวเพลงแล้วสมกับหน้าตาด้วยไหมดูดี ดูดีฮะดูแล้วมีความสุขดูแล้วมีความสุขครับ
ขอบคุณอาจารย์ยีนครับเชิญอาจารย์ท่านต่อไปครับเป็นยังไงฮะต๊อกแต๊ก
อืม
ทำโจทย์ได้ดีเขาเรียกว่ารู้คอนเซปต์ในการที่เราต้องการศิลปินแปลกๆอะไรอย่างนี้นะฮะก็เลยต้องทำมา
ไม่ไม่
นะฮะ
เราต้องการศิลปิน
นะฮะ
ครับ
ที่มีความแตกต่าง
แตกต่าง
ที่มีความแตกต่างเอาเอาที่ไม่ไม่ซ้ำคนอื่นกันแล้วกัน
ฮะ ครับ
แล้วก็สิ่งที่จะให้เพิ่มเติมก็คือมันมีเพี้ยนให้ได้ยินบ้างเป็นบางคำแต่ไม่เป็นไรน้องแจ็คเอาใจช่วย ยังไงก็เป็นศิลปินอยู่แล้วในอนาคตขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับนะฮะเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปปิดท้ายด้วยคำคอมเมนต์สุดท้ายของการประกวดในวันนี้จากอาจารย์บอยธีรพงศ์ศักดิ์แก้ว
เฮ้ยถามจริงไงแกคนบ้าหรือคนดีวะเนี่ยฮะ เป็นการปิดโชว์ที่ค่อนข้างคุ้มค่าของวันนี้นะครับที่คนดู
ทำให้เรา มีความสุขเนอะ
ใช่หมายถึงว่าถึงจะเป็นนักร้องประกวดแต่เขาเหมือนเขาเป็นมืออาชีพมากเลยนะตอนนี้สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
อ่าความสูงไม่ได้ช่วยเรื่องเสียงต่ำเลยนะตอนนี้นะ เสียงต่ำเอาไม่รอดตอนนี้นะอ่า เพราะนั้นเสียงต่ำต้องต้องต้องแข็งแรงกว่านี้ด้วยนะครับก็ฝากต๊อกแต๊กไว้นิดนึงก็เรื่องการใส่สะโพกใส่เอวนะครับระวังนิดนึงผมเป็นห่วงก้นนะฮะขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หมายเลขสิบกับต๊อกแต๊กครับขอบคุณครับขอบคุณครับ